สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยแต่ก็มีความสุขดี
อ๋อ เพราะว่าทำเกษตรแล้วได้ตังค์เหรอคะ
ใช่ครับ
เก็บโต๊ะค่ะพี่น้อง
จัดพื้นที่คืนสู่สภาพเดิม ว่ามีพี่น้องมา
วันนี้มีพี่น้องมาหลายจ้า ครัวใหญ่
ครัวใหญ่มาก ในตลาดโต๊ะ
นี่ เอาแม่ คือไปไกลแล้วแท้ ทุกคนฮู้บ่ค่ะว่าเป็นหยังแอลคือต้องเลือกปลูกบัวหลวง แล้วก็ต้องเป็นบัวหลวงสีชมพูพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าหมากมันแซ่บแฮง แล้วก็แม่นะมักกินฝักบัว เอาหมา หมาไล่ไก่แม่ ตื่นซื่อๆ เตี๋ย พูนอั่งเปา สองโต สองโตนี่บ่ได้ไล่ไก่ แต่ว่าลูกชายหล่าอั่งเปาไล่ไก่ <laughs> นี่แอลก็สิมาเข้าเรื่องต่อนะคะว่า นี่คุณยายได้แล้ว เพราะว่าแม่แอลนี่ ยายสิงห์เนี่ย มักแฮง มักกินหมากบัว ไปตลาดยามใดก็คือต้องแบบอยากกินหมากบัวแม่จ๋าพี่น้อง ก็เลยได้ปลูกบัวจ้า เบิ่งแม่กำลังมาแล้วจ้า อีหล่ามาพี่ มาเบิ่งอีแม่เอาฝักบัว อันนี้ก็คือแม่ครัวกิตติมศักดิ์ของฟาร์มนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วจ้า ฝักบัว เดี๋ยวอีหล่าแกะให้ อีหล่ามาแกะให้แม่หน่อยแล้วนี่ เอาฝักนี่ก็ได้นี่ เอาฝักนี่ได้อลูก นี่ หาคุณยาย คุณยายค่อนข้างจะแบบช่ำชองในเรื่องการหักฝักบัวนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เม็ดอวบๆ อ้วนๆ เหมือนคนแกะจังเลย <laughs> เม็ดอวบๆ อ้วนๆ มาแม่แกะให้ ถือให้ เอามาซิมหน่อยนะคะ <laughs> คุณยายว่าผู้ใดสนใจก็ทักมาทางเพจ เพิ่นว่าสิเก็บไปส่ง ช่วงนี้ส่งของบ่ได้จ้า หลังสงกรานต์นะคะ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้นพันธุ์บัวนะคะ พี่น้อง อ่องมันปู เมี่ยงคำกลีบบัว ปลายทางเพิ่นบ่รับนะคะ ปลายทางของต่างจังหวัดนะคะ พี่น้อง
บัวออกใหม่หวานแฮงค่ะ
หวานกรอบอร่อย ต้องเป็นบัวพันธุ์นี้นะคะ บัวหลวงจ้า แซ่บแฮงฝักมันน่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่ากินแก่เท่าใดเนี่ยแฮ่งเป็นยาเด้จ้าพี่น้อง ที่มันมีดีบัวข้างในจ้ะ ดีบัวอันเป็นเขียวๆ ข้างในเม็ดเห็นไหมคะ เป็นยาได้ดีมาก นี่ก็คือเป็นเหตุผลหลักนะคะ ที่แอลกับพี่วัดเลือกที่จะปลูกบัวนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ชอบกินฝักบัวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่น้อง มีประโยชน์มากนะคะ มีสรรพคุณทางยานะคะ ในเบื้องต้นนะคะพี่น้อง บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท มีสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือทำให้ผิวเราหน้าเด็กแม่นบ่แม่ กินบัวแล้วหน้าเด็กไหมคะ
หน้าเด็กค่ะ
<laughs> อยู่พุ้น เดี๋ยวแอลต้องไปทางพุ้นเนาะบัดนี้ โอ้ย ให้ผู้แก่หายกินเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ไปไอ้น้องไปรับกับแม่ทางพุ้นลูก นี่บรรยากาศโดยรอบจ้า เฮ็ดเกษตร คันมีรายได้มันก็มีความสุขเด้อค่ะพี่น้อง อีหล่าไปฮับกับแม่ทางพุ้น นี่ทางนี้ค่ะ ก็กำลังจะขยายบ่อกุ้งฝอยนะคะ บ่อหนึ่ง บ่อนี่เนี่ย บ่อกำลังจะรอน้ำนี่ก็สิเป็นบ่อกบของคุณยายนะคะ ถ้ามากินหมกฮวกเด้อจ้าพี่น้อง หมกฮวกหม้อดิน บ่อดินเนาะ บ่อดิน บ่อดิน อันนี้เตรียมน้ำแล้วจ้า จะลงกุ้งฝอยค่ะพี่น้อง เพิ่มผลผลิต วัตถุดิบไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเลย เอาแม่ต้องเอาทางไหนนี่ แม่จะมาทางไหน
ถ้าคุณมันน้ำเลิกเจ้าอยากไปอยู่มันดอกใหญ่
ติ มาเลิกส่ำใดอีหล่าให้อีหล่าฮับ
ว่ามันสิให้อีหล่าลง
<laughs> นึกว่าสิอีหล่าลง ว่าอีหล่าลงเด้อ นี่ อายุมันก็ค่อนข้างจะหลายเดือนแล้วนะคะ พี่น้อง บ่อนี่การเฮ็ดสาวของเฮานี่บ่ได้ย่ำดินเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะท่วมหัวรถไถ ก็เฮ็ดสาวโดยการตัดเอาค่ะพี่น้อง ก็งามคือกันนะคะ หลากหลายวิธีในการทำสาวของนาบัวนะคะ พี่น้อง งามได้คือกัน
เลี้ยงหอยทั้งฟาร์มเฮาบ่ได้อันเก็บในขี้ดินเด้อค่ะ อยู่เทิงใบบัว
ประโยชน์ของการปลูกบัวนะคะ
มันจับใบบัวค่ะ
จับใบบัวได้เลย คุณยายบอกแบบนั้นนะคะ
บ่ได้งมดินยาก
<laughs> แตกต่างกันหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง บัวหลวงกับบัวโป่ง พี่น้องหลายคนว่าบัวโป่งตัวนี้บ่แม่นล้านเปอร์เซ็นต์จ้า ไม่ใช่ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน เป็นบัวหลวงนะคะ ฝักอร่อย ดอกก็สวย ไม่ฝาดไม่เฝื่อน ทำเมี่ยงคำกลีบบัวนี่ โอ้ย สุดยอดหลายจ้าพี่น้อง อีหล่าทาพี่แม่เนี่ย อีแม่ก็กลมกลืนไปกับอัน แม่เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ แม่เอาขอถ่ายรูปนะ ใบบัวคือปิดหน้าแม่ หนึ่ง สอง เอ้ย สวยค่ะ
<laughs>
เอาละ หุ่นผู้จัดการ สนใจสั่งได้เลยนะคะ
สั่งเลยค่ะ
ส่งเคอรี่ 1 วันค่ะ ส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นนะคะ แต่ว่าขอส่งเป็นหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ พี่น้องจังสิรับออเดอร์นะคะ อุ้ย ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว ป๊าด ดอกบัว หมากบัวกับหน้าโฟกัส งามแฮง
แม่ เอาแม่หักแล้วติวะ
ฮะ
อันใหญ่ๆ ที่อยู่นี่ไหม
อีนี่แม่หักแล้ว
มันแก่เดี๋ยว
มันแก่แฮง ฮอนบ่เห็นแม่เลยเด้ เพราะว่าแม่ใส่หมวกลายทหารสีเดียวกันกับใบบัว
โอ้ย สีสินแห้งแบบ
นี่แหละค่ะ คุณยาย คุณยายคำสิง ทำส้มตำไหลบัวก็แซ่บเวอร์ ก้อยกุ้ง ลาบปูก็แซ่บเวอร์ อ่อมบักหอยแฮงแซ่บแฮงจ้าพี่น้อง พี่น้องที่มาเยี่ยมมายาม
โดยเฉพาะค่ะ
บ่มีเคล็ดลับโดยเฉพาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ยายสิงห์นี่เฮ็ดผงชูรสขายอยู่เด้อ
ใส่ปลาแดกใส่หม้อคือกันค่ะ แต่ว่าผิดกันค่ะ
คนละคนตำ มีสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าพี่น้อง จังแอวตำ ตำจังได๋ก็บ่คือลาวตำ งามไฮ เป็นฝักแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า กำละ 20 บาท พายเซ่ มารับได้ที่ฟาร์มนะคะ ไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยนะคะ ที่เราเลือกที่จะทำเกษตรแล้วก็ปลูกบัวนะคะ
บ่ได้เหี่ยวอันสิ
<laughs> ยายว่ามาเดี๋ยวนี้กะส่งเดี๋ยวนี้ แต่ว่าคลิปนี้เอาสิลง 2 ทุ่ม <laughs> ลูกค้าสิมา 2 ทุ่มเด้
ดูฝักนี่ ดูฝักนี่ เห็นไหมนี่ ดูฝักนี่เบ้อเร่อเลย
ได้อะแม่ อีหล่าถือไว้ดูแม่ ซูมกัน
เห็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฝักเบ้อเร่อเลย
ฝักใหญ่อีหลีจ้าพี่น้อง แม่แล้วมันแก่แล้วตินะ
บ่ค่ะ บ่ บ่ บ่
ติ
มันแก่ เพราะมันหวานนี่แหละ
เอาเดี๋ยวจังสิซิมให้ยายสิงห์มาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า นี่คุณยายขึ้นมาแล้วจ้า แม่มาซิมมานี่ สิแซ่บส่ำใด
แซ่บอีหลีอีหลอ หือ
เบิ่งน้องเกด ทีมงาน ทีมงานหนังตะกร้อได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง
หวานค่ะ หวานหวาน
นี่
แกะล่านี่ค่ะ จึ๊บ
เอ้า ก็บ่บอกอ่ะ
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก
กินมาก
บักหลากินเบิดถุงบักใหญ่หนึ่งมื้อนั้น
หวานค่ะ หวาน
โยนนะ
กินเบิดเฮียนจ้ะพี่น้อง เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวให้เธอ
แกะ
เม็ดมัน
แกะให้ตากล้องกินด้วย
แบบนี้ เม็ดสี
อร่อยหวาน
อร่อยหวาน
ถ้าไม่หวานไม่เอาตังค์
ผู้ใดยาย แล้วมาตัดหญ้าเด้ หวานหวานจ้าพี่น้อง
หวานพอดีค่ะ
เนาะ เหตุผลเดียวที่เลือกปลูกบัวจ้า เดี๋ยวขออนุญาตกินหมากบัวนำคุณยายก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
สวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
<laughs>